มันกำลังไล่มาครับ
ค่างแว่นถิ่นใต้นะครับตอนนี้น้องกำลังกินยอดไผ่นะครับ
One two three สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jungle Joe JJ Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับทีมงานนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับพี่ โตนะครับพี่โต Wildlife ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาดูว่า จะมีอะไรพิเศษจากพี่โตนะครับแล้วก็วันนี้พี่โตพา รุ่นเยาว์ <laughs> ยังอายอยู่ครับน้องเขายังใหม่ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้แล้วก็นี่ครับ ไกด์หยัดนะครับบางหยัดนะครับบางหยัดบางอี <laughs> จำได้ไหมแล้วก็พี่ธนูนะครับที่เปรมชัย <laughs> ช่องอะไรนะครับช่วย
Farmer Traveler ครับ
ฝากด้วยนะครับ Farmer Traveler นะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทุกอย่างนะครับแล้วก็วันนี้พี่โต Wildlife นะครับ ก็จะมา ถ่ายนกนะครับวันนี้ศึกษาธรรมชาติ
ถ่ายนกถ่ายนัก
บาง นะครับแล้วก็กลางคืนเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ
ล่าของกินกันนะครับกลางคืน
ไม่ใช่แล้วเปรมชัย
เอาไม่ใช่
โอ้ยวันนี้เรามีอะไรเด็ดๆ
เปรมชัยสายกินแน่
ให้ดูกันแน่นอนนะครับก็ หลังจากที่หายไปหลายคลิปนะครับวันนี้ก็ จัดกันใหม่นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ โอเค ไปดูกันเลยว่าทริปนี้จะสนุกขนาดไหนนะครับ วันนี้ เมื่อเราจะเจอสัตว์อะไรแปลกๆให้ได้ชมกันนะครับ ก็ หลักๆก็ตอนนี้กำลังตามหาเจ้าค่างแว่นถิ่นใต้อยู่นะครับ ก็ค่างแว่นถิ่นใต้นี่ก็เป็น สัตว์ประจำของที่นี่เลย นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเดินมาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเราก็มาเจอกับกลุ่มนะครับเป็นค่างแว่นถิ่นใต้เป็นฝูงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับลักษณะของค่างแว่นถิ่นใต้นี่เป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาของกล้องหน่อยครับเดี๋ยวจะเก็บอินเสิร์ตไปให้นะครับ นี่เราเข้ามาถิ่นของเขาแล้วนะครับเป็นค่างแว่นถิ่นใต้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ นู่นเขาอยู่เป็นฝูงเลยครับโอ้ นี่ครับ ข้างหลังผมนี่นะครับมันจะเป็นฝูงของค่างแว่นถิ่นใต้นะครับ นี่คือธรรมชาติของเขานะครับสัตว์พวกนี้เขาจะกินใบไม้ยอดไม้เป็นอาหารนะครับ ไป ตัวนี้ไอ้แค้น
เออ
นะ
ลุกมาแล้วเนี่ย
เห็นไหม นี่นะครับหลังจากที่เราเดินมา ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้วก็มา จัดแคมป์กันนะครับ เดี๋ยวพาไป เดินเล่นที่น้ำตกนะครับ
น้ำตกมีชื่อว่า
น้ำตก อาลูมิไลน้ำตกวิ่งหินนะฮะ ที่นั่นจะมีปลาอะไรไม่รู้นะครับเป็น เขาจะ ดูดตะไคร่น้ำจากหินนะครับ โอ้น้ำเย็นมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับมันเป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับที่ว่ามันดูดหินนะครับเดี๋ยวไปดูครับ
เนี่ยโจ
ฮะ
เปียดเลย
อะไรอะ
เปียดได้ไม่รู้
ตัวตีอะไรอะ
ดำๆเนี่ยเดี๋ยว โบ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 ตัวเล็กหรอก
ลุกจ้องโคร่งไหม
ไม่แน่ใจ พอตอนมันโอ๊กมันจะเป็นซี่ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่นะผมเนี่ย นี่เหมือนกับลูกจ้งโคร่งเลยนะครับตัวเล็กน่ารักนะครับ น่าจะเป็นลูกจ้งโคร่ง
เล็กนิดเดียว
โอ้ยเธอไปแล้ว ลูกจ้งโคร่ง จ้งโคร่งนะครับก็คือ ภาษาใต้เรียกว่าปงนะครับหรือว่าเรียกว่าหมาน้ำนะครับเสียงของเขาก็จะเป็นดังปุ๊ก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 นะครับนี่เป็นลูกของเขาไปแล้วบ๊ายบายครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อไม่รู้จะเจออะไรอีก ตัวนิดเดียว นี่นะครับผมไม่รู้มาเจอกับ เจ้ารังอะไรนะครับคล้ายๆแตนเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูนะครับ
เตะนั่นเลยขวาเล่นด้วยมั้ย
ไม่รู้แตนอะไรนะครับเดี๋ยว
ไล่รังครับพี่โจ
ฮะ
ไล่รัง
โอ้ยมีเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้
3-4 รังนะเดี๋ยวย้อนเก็บบินย้อนนะ
โอ้บินด้วยครับโอ้น่ากลัวเลยไปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับไม่รู้มันรังแตนอะไรนะครับ โอ้ย มันกำลังไล่มาครับ ผมรู้แตนอะไรครับโอ้ รังของเขานะครับจะเป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นถ้วยนะครับ คล้ายๆกับเป็นกลวยนะครับ เดี๋ยวผมไป กลับไปถ่ายดูนะครับ มันต้องเสี่ยงกลับไป ถ่ายดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแตนอะไรนะครับถ้าใครรู้เนี่ยเดี๋ยวช่วย บอกผมด้วยนะครับว่ามันเป็นแมลงชนิดไหนนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือรังของเขานะครับเป็นถ้วยเลยนะครับ อยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวอยู่ข้างในนะครับตัวนี้2ตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีอีกถ้วยนึงนะครับ ตรงนี้ก็อีกถ้วยนึงนะครับ ไม่รู้เป็นแตนอะไรนะครับ ผมก็ไม่กล้าที่จะ เอาไปใกล้มากนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพิษของเขาจะแรงขนาดไหนนะครับ โอเคเราไปดีกว่าครับเราไม่อยากให้น้องเขาตื่นนะครับนี่ นี่ดูชัดๆเลยนะครับ One, two, three.
นั่นหน้าโผล่ได้นะโผล่ได้นะ
หนึ่ง สอง สาม
เย้ นี่ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็บรรยากาศแคมปิ้งของเราที่เปรมชัยก็กำลังต้มมาม่า ดูไหนดูดิเขาเรียกอะไรพริกเหรอพริก
ควิกครับควิกจริง
พริกไงไวพริก แล้วก็มีน้องสองคนนะครับที่ ตามเข้ามาทีหลังนะครับมาสมทบก็มีน้องบิน เขาศกแล้วก็น้องเป้านะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปพร้อมกัน ไปไนท์ซาฟารีจะไป หาดูงูดูสัตว์ในยามค่ำคืนกันนะครับ ตอนนี้ขอพักผ่อนกันก่อนนะครับโอเค ก็อยู่ดีๆฝนก็ตกขึ้นมานะครับโดยที่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วว่าวันนี้ไม่มีฝนนะครับเป็นช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ต้องกูลีกูจอกันกาง flysheet นะครับแล้วก็กางเปลไว้ก่อนเพื่อที่จะเก็บของเอาไว้นะครับ ก็น่าจะไม่ใช่เป็นเพราะผมนะครับเพราะบางทริปที่ผมไปก็ไม่โดนฝนนะครับน่าจะเป็นเพราะบางหยัดนะครับ บางหยัดนี่ไปทุกทริปเลยนะครับ ไอ้ทริปที่แล้วไม่ไปก็ฝนแรงอากาศดี
ไอ้ยาไอ้พากับไอ้ลูกตาไอ้เดือ
<laughs> นี่นะครับบางหยัดคนนี้เลยนะครับนี่ไก่หยัดของเรา
วางเหลือนะเป้าหน้าคนไหม
นี่ก็ ฝนตกๆนะครับทางนี้ก็เขาอยู่กันแบบสบายๆนะครับ ไกนู กำลัง ทำกับข้าวอยู่ แถวนี้รู้สึกว่าจะอบอุ่นกันน่าดูนะครับสามเปลอยู่ที่เดียวกัน
ครับผม ได้ยัง
สามเปลก็ มีน้องใหม่มาคนนะครับเป็นพี่โตเป็นพี่เลี้ยงให้วันนี้ ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับฝน ดันลงมาอีก ตกหนักด้วยนะครับก็ เตรียมดีนะครับที่ว่ามีแผนก็พาฟลายชีตมานะครับเชื่อไม่ได้พยากรณ์อากาศ ฝน8แดด4ที่นี่ติดเขตระนองด้วยครับ โอเค เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมก่อน คืนนี้จะได้นอนควายนอนเปียกๆกันนะครับ
เอาตัวเอาผ้ามาปะ
โอ้หนักมากเลยครับคืนนี้ ฝนลงอย่างแรงนะครับตอนนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่หน้าแล้งครับ นี่คือความลำบากยามฝนตกของพวกเรานะครับนี่
ไปดูฟังให้เหรอ ต้องแย่งรู้มาเลยเหรอ ไม่มา
บันไดผีเลยตรงนู้นไม่มาเลย
มีน้ำมาอยู่
ขึ้นเลย
กางเกงไปเก็บเลยกู เดี๋ยว ได้ละโอ้
ยิงเลย
นี่ก็เป็นเปลของลูกพี่โตนะครับ
ไม่อยู่ว่าไม่ได้ก็ไปมันนี่เลยมันคุ้มมาก
6 เมตร
นี่ก็บรรยากาศ ยามฝนตกของเรา ค่ำคืนนี้น่าจะไม่ได้ออกซาฟารีกัน
6 เมตรเลย
จะใส่รับเดี๋ยวมาฝนตกครับ
เมื่อฝนตกมันก็จะแฉะๆ พี่เปรมชัยกำลังต้มไข่อยู่
เดี๋ยวเพื่อนอด
แสบบ้า น้ำข้าวก๋วยดับเดี๋ยวมั้ง เรียบร้อยแล้วคนนั้น น้ำข้าวไหนป้งแก้เลย
ก็ดับเลย ลืม
เทก้อนนี่เทก้อน โจเอามานี่เลย ดับอนาถ
นี่ว่าก้อยนี่จำเม็ดแล้ว
ดับอนาถ Jungle Joe
เฮ้ยใจเย็น เดือดแล้ว
เวลาฝนตกมันก็ ทุกอย่างมันก็เปียกหมดเลยครับ แต่ว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
น่าร่อยนะ อย่า
พี่โตเอานี่เอา
เอาไว้
แนว นี่มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ แต่ละคนนั่งมุง ไม่รู้มีอะไรให้เรา ทานกันบ้าง
ข้าวอยู่หม้อใหญ่อันนี้ต้มไข่ไว้ก่อน
เปิด ไข่
หมู
ก็คือเด็ดเดียว
หมูแดดเดียวครับ
ไม่ใช่หนูเม็ดเดียวแมงเม่า แมงเม่าแดดเดียว
แมงเม่าทอด
<laughs>
ทำแบบเค็มๆอยู่นี่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
มังหยัดโชว์วิธีการกินที่ดูแล้ว ทำให้ของมีราคาหน่อยครับ
น้ำพิง นั่น
เป็นไงบ้าง
น้ำแดงนี่นั่นนะ
นี่น้ำเต้าต้นหน่อยเดียว
เป็นไงบ้างครับมังหยัดช่วยบอก
กินนังซูดเลย
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะไป herping นะครับก็คือไป night safari ไปดูระบบนิเวศแถวๆนี้นะครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างก็นี่มีน้องบีนะครับน้องบินเขาสุกนะครับแล้วก็น้อง ออสพี่โตไวไลท์นะครับวันนี้เราจะต้อง เจออะไรติดไม้ติดมือมาอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างโอเค
โอเคไปกันเลยลุยทำไมเราต้องเดินกลางคืนครับ
ลุย ก็เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นสัตว์ได้ง่ายกว่าและสัตว์บางชนิดนี้เขาออกเวลากลางคืนนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ได้ ครับ
ลุย เดียว ว่าชอบอะไรบ้างผมก็เกิดได้ ลายสาบนะครับชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าลายสาบประคำนะครับ